ก็มีการพูดคุยกันในที่ประชุมนะครับว่าสสหลายๆท่านนะครับก็มีความไม่สบายใจถึง พฤติกรรม ของ พรรคร่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าพรรคร่วมนะครับที่ ตั้งแต่ตั้งรัฐบาลท่านเศรษฐาแล้วนะครับก็ไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ ไม่ได้มาร่วมโหวตนะครับ ประกอบกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่สื่อมวลชนก็ทราบดีอยู่ว่า ในเรื่องของการยื่นถอดถอนอะไรต่างๆของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยก็ ผู้อยู่เบื้องหลังก็ เป็นที่ทราบกันดีนะครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่สเป็นสิ่งที่สส พรรคเพื่อไทยสะท้อนออกมาในที่ประชุมนะครับ ส่วนในเรื่องของการที่จะ ดำเนิน กิจกรรมทาง นิติบัญญัติต่อไปเนี่ย ในพรรคก็มอบหมายให้ มีมตินะครับมอบหมายให้กรรมการบริหารพรรค ไป รวบรวมนะครับ เสียงสมาชิกในสภานะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อจะ สร้างเสถียรภาพให้กับรัฐบาลครับผม
นั่นคือหมายถึงว่าพรรคพลังประชารัฐจะไม่ได้อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล
ก็เดี๋ยวขออนุญาตที่จะเป็น มติของที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคซึ่งจะมีขึ้นเย็นนี้นะครับก็คงคงจะคงจะ ชัดเจนมากขึ้นนะครับในในส่วนของ เราจะเราจะร่วมกับใครไม่ร่วมกับใครเนี่ยคือจริงๆแล้วมันไม่มันไม่ได้มีข้อกฎหมายอะไรเนาะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เวลาเราอยู่ด้วยกันเราต้องมีความสุขทั้งสองฝ่ายนะครับก็ก็ประมาณนี้ครับ
ถ้ามีการเลือกนายกพรรคอันนี้ให้ตรง
ไม่มันมันไม่ไม่ใช่เป็นงานงูเห่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เรา บอกว่าใครที่พร้อมแล้วก็ใครที่จะมีความคิดเห็นตรงกันนะครับมีแนวคิดทางการเมืองตรงกันก็ทำงานด้วยกัน ให้ให้ให้ทุกอย่างเป็นไปเป็นไปตามกระบวนการที่มองว่าการบริหารจัดการประเทศตอนนี้มันไปในแนวทางเดียวกันจะดีที่สุดครับ
แต่ในอนาคตมันจะยิ่งยากไหมคะเพราะว่ามันมันในพรรคการเมืองแต่ละพรรคมันก็ไม่เป็นเอกภาพอยู่แล้วอะค่ะ
ก็ก็คืออันนั้นคือมันในส่วนของพรรคการเมืองนะครับซึ่งเราไม่ก้าวล่วงจริงๆนะครับคือพรรคพรรคแต่ละพรรคมีข้ออ่ามีข้อบังคับแต่แตกต่างกันมีจริยธรรมที่แตกต่างกันบางอย่างพรรคเราก็มีคณะทำงานที่ประมวลจริยธรรมของสสแต่ละท่านอยู่แล้วท่านใดทำผิดก็เอาเข้าที่ประชุมถ้ามีมติขับออกก็ขับถ้ามีมติไม่ให้ขับออกให้อยู่ก็อยู่ประมาณนั้นครับก็แต่ละพรรคไม่ก้าวล่วงจริงๆครับแต่ว่าในในส่วนของการทำงานของ กรรมการบริหารพรรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลขาธิการพรรคเนี่ยต้องทำทุก ทุกอย่างเพื่อจะให้รัฐบาลมีเสถียรภาพที่สุดครับผม
จะเป็นกลุ่มเป็น
กรณีของคุณอัครา คุณอัคราคนเก่าที่ แต่ว่าร้อยเอกธรรมนัสจะเสนอมาในเมื่อเขาเป็นสมาชิกเพื่อไทยอยู่เนี่ยฮะ จะต้องเสนอในนามเพื่อไทยไหมฮะหรือยังไง
อันนี้ต้องมีการพูดคุยกันครับแล้วก็การแต่งตั้งรัฐมนตรีอย่างที่เรียนให้ทราบครับเป็นอำนาจของท่านนายกครับ
ของเพื่อไทยวันนี้เสด็จน้ำ
ก็ก็น่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับเท่าเท่าที่คุยกับท่านท่านนายกก็ไม่ไม่น่ามีอะไรของเราไม่มีอะไรครับ
รัฐบาลเดิมมีสามร้อยสิบสี่เสียงคิดว่ามีกรณีพลังประชารัฐเขาแต่ฝ่ายค้านจะมีเสียงประมาณเท่าไหร่
จริงๆแล้วคือเอาเอาจากที่ที่โหวตนะครับเอาจากที่โหวตท่านนายกท่านนายกเนี่ยสามร้อยสิบเก้านะครับถ้าจริงๆแล้วถ้าเราจะยังยังยังอยู่ครบก็ดีเพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามาก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ นะครับประมาณนั้นครับก็ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าสามร้อยครับ
น่าจะมากกว่าสามหนึ่งเก้า
มั่นใจว่าจะค่ะ
น่าจะมากกว่าสามหนึ่งเก้า
น่า น่าจะมากกว่าหรือว่าให้เท่าเดิมก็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 มีความสุขแล้วครับ
พอมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะสามารถเพิ่มเสถียรภาพของรัฐบาลให้มันเข้มแข็งแรงได้
คืออย่างที่บอกครับก็ต้องมีการพูดคุยกันตั้งแต่แรกในในเรื่องของแนวทางการทำงานนะครับถ้าไปในแนวทางการทำงานเดียวกันได้นะครับเราก็ ยึดถือคำมั่นสัญญาเอางี้ดีกว่านะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นข้อกฎหมายที่จะไปบังคับแต่ละพรรคครับผม โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกเป็นไอ้นั่นเอง
อบจ นายกอบจ
อืม
ก็คือมีแคนดิเดตแล้วนะคะตอนนี้สรุป
คือเท่าที่ผมทราบเนี่ยกกต.ไม่แน่ใจว่ามีมติออกมาเป็นทางการหรือยังนะครับ เห็นว่ามีจะมีการประชุมต่อในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าถ้ามีมติออกมาแล้วแล้วเป็นใบเหลืองก่อนมีการประกาศผลนะครับก็ต้องเป็นผู้สมัครท่านเดิมถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องเป็นผู้สมัครท่านเดิมที่จะลงสมัครได้ครับ ก็ก็เพื่อไทยก็ถ้ามีมติของกกต.มาจริงๆอย่างนั้นเราก็พร้อมครับที่จะ ลงสมัครครับ
ส่งคนเดิม
ก็มันมันจำเป็นมันจำเป็นต้องเป็นคนเดิมนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
ในในเรื่องของพรรคการเมืองก็มันก็มีข้อบังคับของพรรคเขาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราไม่ก้าวล่วงนะครับแต่ในในส่วนของของ ในนามของเลขาธิการพรรคเนี่ยก็จะรวบรวมเสียงในสภาให้มากที่สุดครับ
ถ้าจะบอกว่ามติสส ก็คือไม่เอาพรรคพลังประชารัฐแล้วก็มตินี้เข้าสู่กรรมการบริหารพรรคถูกไหมคะ
ก็มีความไม่สบายใจดีกว่าครับมีความไม่สบายใจของสสซึ่งเราเอาประเด็นพวกนี้เข้ามาถกกันในที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคแน่นอนนะครับ
การเดินหน้ารวบรวมเสียงต่อจากนี้ก็คือ เทียบเชิญพรรคประชาธิปัตย์
ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นประชาธิปัตย์อย่างเดียวนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับ ในฐานะเลขาธิการพรรคก็ต้องหาเสียงในสภาให้มากที่สุดเพื่อเสถียรภาพของรัฐบาล
มีพรรคไหนบ้างคะนอกจากประชาธิปัตย์
ก็ก็ก็จะมีพรรคเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็พรรค เสียงสองเสียงก็ยังมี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 เขาเรียกว่าอะไร มีส่วนทำให้รัฐบาลมีความเข้มแข็งมากขึ้นครับ
อยากให้พรรคไทยคะแนนนายกให้ท่านนายกเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้นะครับก็ในในเมื่อในเมื่อมีความเห็นตรงกันว่า ลงความเห็นที่จะให้นายกของพรรคเพื่อไทยเป็น เป็นเป็นเป็นผู้นำรัฐบาลนะครับเราก็มีความเห็นที่ตรงกันก็อาจจะไปทำงานด้วยกันได้ครับผม
เดินหน้ารับทันทีเลยไหมคะสำหรับการที่จะไปติดต่อพรรค
อ๋อแน่นอนครับต้องต้องเดินหน้าทันทีครับ
อย่างกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสนะคะที่ที่ก็ที่ผ่านมาเขาก็เหมือน support ทางพรรคร่วมรัฐบาลมาตลอดเนี้ยอันนี้เราพิจารณายังไงอะคะ
ก็จริงๆแล้วนะครับคือสสแต่ละท่านก็มีเอกสิทธิ์มีเอกภาพในการทำงานอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องต้องเรียนว่า เราก็คงจะต้องมีการเชื้อเชิญกันนะครับแต่ท่านใดสะดวกท่านใดไม่สะดวกอันนี้ก็เป็นเรื่องของบุคคลนะครับ
เชื้อเชิญก็คือเป็นรายบุคคลเป็นกลุ่มเลยใช่ไหมคะ
ก็ก็ก็คือจะจะติดต่อทาบทามไปครับถ้าถ้าสะดวกใจที่จะมาทำงานร่วมกันก็มานะครับไม่ไม่สะดวกใจก็ก็ถือว่า แยกกันเดิน
แล้วถ้ากลุ่มของธรรมนัสกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสค่ะสะดวกหรือว่าพร้อมที่จะมาร่วมในในส่วนของรัฐบาลตรงนี้จะมีตำแหน่งหรือว่าโควต้าในส่วนของ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นอำนาจของท่านนายกครับขออนุญาต
การการที่จะมอบตำแหน่งให้กับคนนอกหรือว่าพรรคการเมืองอื่นที่ที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยได้ไหมคะทำได้ไหมตามกฎหมายมีข้อข้อห้ามเลย
ไม่ไม่มีไม่มีข้อข้อห้ามอะไรทั้งสิ้นนะครับเรื่องนี้นะครับอันนี้ถือบอกว่าเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีท่านเดียวเลยนะครับในการที่จะ เสนอชื่อ เพื่อทูลเกล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้มีข้อกำหนดไม่ได้มีอะไรมีแต่เป็นข้อตกลงในเรื่องของโควต้านะครับแต่ก่อนเป็นเป็นพรรคการเมืองก็เป็นโควต้าของแต่ละพรรคแต่ละพรรคไปนะครับส่วนส่วนในการแต่งตั้งครม.ชุดนี้ก็ ถือว่าเป็นอำนาจของท่านรัฐมนตรีครับท่านนายกครับ
กรรมการบริหารพรรคจะเคาะเรื่องของพลังประชารัฐเมื่อไหร่คะ
ก็ ภายในวันนี้แหละครับ
ก็คือวันนี้จะเป็นมติของกรรมการบริหาร
ภายในวันนี้แหละ ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
และการเดินหน้าเทียบเชิญนี่ก็คือ จะเป็นทางการหรือว่าเป็นภายใน
ก็ ต้องเป็นทางการครับต้องเป็นทางการนะครับต้องเป็นทางการอาจจะอาจจะมีการประสานกันภายในก่อนนะครับแต่ว่าโดยสรุปแล้วก็คือเพื่อให้เกียรติกับ ท่านที่เราเราพูดคุยเอาไว้นะครับก็ต้องต้องมีเทียบเชิญอย่างอย่างเป็นทางการครับ
อย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็มีปัญหาภายในพรรคส่วนที่อยากจะมาร่วมรัฐบาลและส่วนที่ขัดแย้ง ภายในประชาธิปัตย์จะเป็นปัญหาเหมือนพรรคพลังประชารัฐที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็ก็ต้องดูต้องดูต้องดูเป็นรายบุคคลแล้วก็ต้องดูสถานการณ์นะครับก็จะพยายามให้ ให้ประนีประนอมที่สุดนะครับแล้วก็ให้ราบรื่นที่สุดครับผม
หากเป็นไปในทิศทางอาจเป็นรายบุคคลหรือรายกลุ่มได้ดูเรื่องข้อกฎหมายหรือยังคะว่าจะไปขัดกับข้อกฎหมาย
คือจริงๆอย่างที่บอกนะครับว่าคือแต่ละพรรคการเมืองก็มีข้อบังคับพรรคของแต่ละพรรคนะครับถ้าสมมุติว่าสมาชิกพรรค ไม่ได้ทำตามมติของพรรคนะครับอาจจะมีการพูดคุยกันในในที่ประชุมพรรคเขาเองอาจจะมีการขับออกหรืออาจจะไม่มีการขับออกอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้แต่ว่าคือการที่จะ มีความเห็นทางการเมืองไปทางไหนเป็นเอกสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ละท่านอยู่แล้วครับ
มันเป็นส่งเสริมให้เกิดรัฐบาลเอ่อรัฐบาล
รัฐบาล